สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้นำพาทุกท่านมาเบิงเรือ สินสมุทร เรือดังของชุมชนบ้านหนองแค ตำบลหนองแค อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ครับเป็นเรือขนาด สี่สิบ ฝีพายครับ นี่ครับตัวเรือยังสมบูรณ์ครับ นำเรือลำนี้มาให้ทุกท่านเบิงครับนี่ครับ ตัวเรือยังสมบูรณ์ครับ นี่ครับ ยังสวยงามอยู่ครับ การเก็บเรือยังสวยงามครับ นี่อยู่ที่ห้องเรือของวัด บ้านหนองแคครับ เอ่อเรือนี่ สมบูรณ์ครับ แต่สอบถาม จากทางผู้ใหญ่บ้าน บ้านสวนสวรรค์ครับ เพิ่นบอกว่าเรือลำนี้บ่ต่างกันจากบ้านสวนสวรรค์ครับ เพราะบ่ได้ลงทำการแข่งขันมาร่วม สิบ ปีแล้วคือกัน เนื่องจากว่า บ่มีบ่มีผีพายครับ นี่ครับ นี่คือเรือสินสมุทรเรือดังในอดีตครับ